สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Captain Freedom อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระความรู้มาฝากอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรม Excel นะครับผมวันนี้จะเป็นคำสั่งของการตรึงแนวนะครับผมโอเคครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีวิธีการยังไงนะครับ ในการตรึงแนวนั่นเองครับผมโอเค ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่นะครับ View นะครับ หรือว่ามุมมองนะครับ คลิกเข้าไป และให้เราเลื่อนหาคำว่านี้นะครับ Freeze Pane นะครับ หรือว่าตรึงแนวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เราคลิกตรงสามเหลี่ยมนะครับ drop down นะครับ มันก็จะมีสาม choice ให้เราเลือกนะครับ อันข้างบนก็คือการตรึงแนว ตรึงแนวหรือว่าตรึงแถว ตรึงคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับผม ส่วนอันที่สองนะครับก็คือการ freeze top row นะครับ ก็คือการตรึงแถวบนสุดนะครับผมหรือว่าแถวที่หนึ่งนะครับนี่ครับผมส่วนอันที่สามนะครับก็คือการ freeze first column นะครับ ก็คือการตรึงนะครับคอลัมน์ที่หนึ่งหรือว่าคอลัมน์ที่คอลัมน์ A นะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับ สมมุติผมต้องการที่จะตรึงนะครับผมตรึงแถวที่หนึ่งนะครับผมผมก็เข้ามาที่นี่นะครับ freeze pane นี่ครับผมแล้วก็ให้เราคลิกนะครับผมเลือกคำว่านะครับ freeze top row นะครับ หรือว่าตรึงแถวนะครับผมแถวที่หนึ่งครับ ก็คลิกเข้าไปปึ้งแถวนี้ก็จะโดนตรึงไว้เรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนดูนะครับนี่นะครับ มันถูกตรึงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สมมติเราต้องการที่จะปลดการตรึงแนวนะครับผม ก็มาที่ unfreeze อันที่หนึ่งนะครับผมคลิกเข้าไปปึ้งก็จะเลื่อนไปได้ปกติแล้วนะครับผม มาทีนี้สมมติเราต้องการที่จะตรึงคอลัมน์นะครับ ทีนี้คอลัมน์ที่ A นะครับผม ก็ให้เรามาเลือกคำว่านะครับ freeze first column นะครับ ก็คือตรึงคอลัมน์แรกนะครับผมให้เราคลิกเข้าไปปุ๊บคอลัมน์ A ก็จะถูกตรึงไว้เรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนไปในแนวแกน x ดูนะครับนี่นี่นะครับ สีเขียวเนี่ยก็จะไม่เลื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าโดนตรึงไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เราจะต้องการที่จะปลดตรึงแนวก็คือ unfreeze นี่นะครับผม ทีนี้นะครับผมเราต้องการที่จะตรึงแนวหรือว่าแถวที่ไม่ใช่แถวที่หนึ่งหรือว่าคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับผม เราจะต้องใช้คำสั่งตัวนี้นะครับผมใช้ตัว freeze pane นี้นะครับผม สมมุติผมต้องการที่จะตรึงคอลัมน์ A นะไอคอลัมน์ D นะครับผม ก็ให้เราคลิกนะครับผม คลิกเลือกคอลัมน์ E นะครับ ปึ้งนะครับ เราต้องการที่จะตรึงคอลัมน์ D นะครับ ให้เราคลิกเลือกคอลัมน์ E นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกเลือกคำคำสั่งตัวนี้นะครับ freeze pane นี้นะครับผม อันแรกนะครับปึ๊กแล้วก็ให้เราเลื่อนในแนวแกน x นะครับ นี่นะครับ ก็จะถูกตรึงไว้เรียบร้อยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยหรือว่าคอลัมน์ D นะครับผม เราต้องการที่จะปลดตรึงแนวก็ให้ไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ unfreeze นะครับผม สมมุติผมต้องการที่จะตรึงนะครับ แถวที่แปดหรือว่าแถวสีแดงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรานะครับ เลือกไปที่นะครับ แถวที่เก้านะครับ คลิกไปแถวที่เก้าปึ๊ก และก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ freeze pane นะครับ ปึ้ง นี่นะครับ ตั้งแต่แถวที่แปด ขึ้นไปนะครับ ก็จะถูกตรึงแนวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเลื่อนได้เฉพาะ แถวที่เก้าลงมานะครับ นี่นี่ เราต้องการที่จะปลดตรึงแนวก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ผมแล้วก็ unfreeze นะครับผมนี่นะครับ วิธีการตรึงแนวใน Excel นะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมโอเคครับ ถ้าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Captain Freedom ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆแบบนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ